Position. I had to go out and get it. I had to make some decisions. It was just me and my brothers. I wouldn't treat none of them different. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position. Sometimes I just sit back and think about that day, so I looked in my mother's eyes. I was alone at the age of 12, so I felt like I'm 25. My mama told me stay away from these niggas, they phony, but I didn't realize. Shorty told me that she loved me, but she didn't love me, so why all the fuck lies? So please tell me, bitch, what did I do to you? I just sit down and look at your pictures, they new to me, but they ain't new to you. I wanna know what you wanna do. Is you tryna ride out in the Bentley coupe? If you knowledge, I'm straight in the Wraith. Then we can go out of space. Then you can come to the crib, in the place where you always be safe. I just wanna see how you taste, like mango strawberries and grapes. My mama told me to just stay low, cause you and them niggas is out in that field, just tryna look for a bankroll. I got the drop on this crib, now I'm kicking it, and now he do what I say so. I got the breath from my lawyer, I cannot go down, so you know that the case goes. I'm not thrilled, be the new fashion, I'm uno, you know you with pesos, and you know that they gon' let them things go, yeah. Ay, said you know that they gon' let them things go, yeah. Ay, I had to go out and get it. I had to make some decisions. It was just me and my brothers. I wouldn't treat none of them different. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position. I had to go out and get it. I had to make some decisions. It was just me and my brothers. I wouldn't treat none of them different. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position. Sometimes you get put on a mission, so you just gotta play a position.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire นะครับ แล้วก็อยู่กับ CGG นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็โคตรพร้อมเลยทุกคนมา พร้อมมาก พร้อมหรือยัง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปลุยเลยนะครับ ไป เกาะ2โอ้ มีคนลงเยอะนะครับมัวแต่ยืน act ไงไม่ยอมไปเก็บของ act อยู่นั่นเนี่ยไม่รู้จะ act อะไรนักหนานะครับ M4 ได้อยู่ UMP เฮ้ย คน เอ้า มันไม่เห็นผมถือปืนเหรอวันนั้นอะอีหยังวะ อีหยังของเขา เอ๊ะไม่เห็นผมถือ ไม่เห็นผมถือปืนหรอครับ นั่นน่ะ โอ้ผมโคตรงงงกับเขามาก หาคน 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 เว้ยหนึ่งคน หนึ่งเม็ดล่วง ล่วงไปแล้วหนึ่งคนหนึ่งเม็ดหนึ่งคิว แถวนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วมั้งครับคุณผู้ชมไม่มีนะ ด้านล่างตัวหนึ่งนะ หัวแตก motherfucker วิ่งมาดึงเพื่อนแบบ ดึงต่อหน้าผมแบบนี้นะครับ ก็ต้องโดนยิงหัวนะครับผม38 คนนะครับ ด้านบนตัวหนึ่งโอ้ไม่โดน ไม่โดน โอ้ไม่โดนทำไม CGG ยิงกากจังวะเฮ้ย ไม่ดิ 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 ไม่เกิน3 นัดพอ ไม่มีใครมานะครับตายไป เรียบร้อย ลงไปอีกหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับไป บนป้อมล่วงอีกหนึ่งครับผมหลังแตก เจอ SVD นะครับหลังแตก ยิงแบบว่าหลังหักอะครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> หลังหักนะไอ้นี่หลังหักแล้วหลังหักเลยนะครับหลังหัก กระสุนมันแรงครับปืนนี้ครับผมบอกเลยถ้าเกิดว่าเข้าหัวก็เม็ดเดียวอะ ล่วงเข้าหัว เอ้ยอึบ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 โอ้โหไม่ตาย เฮ้ยมันบ้าไปแล้วมันไม่ตายได้ยังไงครับนั่นน่ะ นี่อะล่วง อย่าเอาเหรอจะเอาเหรอ ล่วงอีกหนึ่ง เลสโซนมาตกอะไรตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ย คนกำลังยิงมันๆเลยโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ มาดิ ก็อยากจะลองของเหมือนกันเราว่าเฮ้ยยังไงอะ ตอนนี้เหลือทั้งหมด23คนนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมนี่คิดถึงทุกคนจริงๆติดที่ว่าแม่ง stream นี่แหละแม่งไม่อยากจะพูดอะไรละ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็หาย อึบอึบ อึบอึบกูรอมึงมานานแล้วหนุ่มยังไงอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห แปลงร่างเป็นลิงหงอคงนะครับ แปลงร่างเป็นกอหญ้านะครับแต่ก็นะ สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องตายอยู่ดีอะออกมาออกมาซะมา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 มอบมา มึงรีบออกมาเลยเพื่อนมามามาเพื่อนมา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 นี่มา อี มึงจะแอบทำไมฮะ แอบทำไมแอบทำไมยิงใกล้ motherfucker 19คนแล้วก็ตรงนี้อีกตีหนึ่ง เล็งหัวดีๆครับแล้วก็เปิดปั้งแล้วก็ค่อยเข้าไป ต้องหาจังหวะแบบเล็งหัวดีๆอ่ะมันไม่น่าเห็นผมอะถ้าแบบเนี้ย มึงก็ไม่อยู่นิ่งเลยกว่าจะนิ่งให้กู เอามึง ยิงนมแตกเอาทุกคนเอา ล่วงไปสอง ล่วงอีกหนึ่ง อึบอึบฮึบชึบ บาเลียไว้ก่อนนะครับไม่ไหวฮะ พันยาก่อนแล้วกัน อึบ มาดวลกันเลยเพื่อนมาวัดกันเลยดีกว่าว่าใครจะแม่นกว่ากัน เฮ้ยด้านบนอย่าเพิ่งเสือกดิเฮ้ย โอ้ด้านบนมาทุกคนเกินไปเกินไปด้านบนกันโอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นยากครับเล่นยากผมบอกเลยตอนเนี้ย โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อมเราโดนล้อม ไหนอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาเขาเดี๋ยวนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวจะแบบว่าจัดชุดใหญ่ให้เขานะครับแหมเขาบังอาจตุ๋ยผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป 1 2โอเค3สวย เฮ้ เป็นไงล่ะ บังอาจมาตุ๋ยผมตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เรียบร้อยไปเลย เหลือ11คนนะครับ เข้าสู่ช่วงท้ายๆเกมก็น่าจะแบบเจอแต่พวกโหดๆนะครับอุ๊ยนี่ไง นี่สวน นี่ อุ้ยโอ้ยเม็ดเดียวเท่านั้นมันจะตายมันก็ไม่ตายอุ้ย อ๊บ ล่วง แตก ข้างล่าง ล่วง เข้าหัวเต็มหัวด้วยนะเมื่อกี้นี้ โหซ้ำไม่ได้ครับตัวนี้นี่ ฮึบ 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 เอาเข้าไปกูเอากว่าจะโดนแม่งยิงไป10 เม็ด ไม่ต้องแปลกใจครับพี่ไก่มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่ไม่ได้เก่งอะไร แต่พี่ก็พอเล่นได้อยู่ ไม่ได้เก่งแต่ก็พอยิงได้ เฮ้ย อึ๊บ นี่ ล่วงอีกหนึ่ง ถึงจะไม่ใช่ RUOK แต่ก็ LOVE นะครับ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย ทุกคนเกือบตาย เบาได้เบาน้องเบาได้เบา ทำไมมันโอ้ทำไมมันโหดอย่างนี้เก็บทรงไม่อยู่แล้วครับมันยิงรัวๆแบบนี้ เก็บทรงไม่ค่อยออก ล่วง เหลือ3ตัว เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ฮึบ มันเดือดจังครับไอคนนั้นมันสไนมันยิงเอายิงเอาเลยอ่ะแบบ สงสัยญาติมันเป็นนักฆ่านะครับมันจะฆ่าพี่อย่างเดียวเลยน้องจิตใจมันแบบว่าเลือดเย็นมากอำมหิตอำมโหดมาก มันจะฆ่าอย่างเดียวเลยมันยิงเอายิงเอาเลยอ่ะโอ้ไม่ให้แบบว่าหายใจหายคอกันเลยหรือยังไงให้มึงเจ้ากันให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยมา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  นี่ไงผมเจอมันละ มันนั่งเก็บของอยู่ นอน นอนนอนโอ้ผมน่าจะยิงหัวมันแบบชิวๆเมื่อกี้ไม่น่ารีบเลย แล้วเวรกรรมก็มาถึงจนได้ อ้าวแต่มันก็ตายแบบโง่ๆนะครับ <laughs> อยู่ดีๆก็กระโดดออกมารับ damage ตรงหัวผมก็งงกับมันเหมือนกัน เฮ้ย อย่าเล่นของแรงโอ้ เล่นปืนลูกมะละกอด้วยนี่โอ้โหเล่นของแรง เรียบร้อยหัวแตก easy หัวแตกไปดิครับจังหวะนี้มึงเป็นไง เล่นของแรงเล่นปืนมะกอหรือ บูยา ก็ ธรรมดาน้องก็แบบว่า20 คิว up up แน่เลยเกมนี้ไม่ได้ดูด้วยประเด็นยิงอย่างเดียว เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ผมคิวไม่ถึงอะ20 คิวถึงอยู่นะครับ โอ้ยต้องลาแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนเกมนี้โคตรมันเลยบอกเลยอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยเด้อ จอบ